ถือเป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่มาแรงที่ปังแบบสุดๆจริงๆค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์แชมพูผสมครีมนวดแบบ ทู in วัน นะคะแบรนด์ Clitoria Secret ของผู้บริหารหนุ่มไฟแรงคุณเชนชวลิต ที่ล่าสุดนะคะจัดงานนัดรวมพลตัวแทนกว่าร้อยชีวิต ร่วมเปิดตัวสินค้านะคะทรีทเมนต์บำรุงผม Clitoria Secret Super Hair Treatment ทรีทเมนต์ที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นอัญชันโสมน้ำมันมะพร้าวไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาณสนามฟุตบอลนะคะ ยู เอฟ โอ Sport Complex บางบัวทอง พร้อมส่งสินค้าตัวดังกล่าวนะคะให้กับตัวแทนกว่า หนึ่งแสน กระปุกภายในงานนี้อีกด้วย
บอสเชนเจ้าเดิมครับผม กิจกรรมวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมมอบส่งมอบนะคะ ทรีทเมนต์ Super Hair Treatment นะครับเป็นตัวต่อยอดต่อเนื่องมาจากแชมพู Clitoria Secret นะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ก็เคยได้เห็นไปแล้วเนาะแชมพู Clitoria Secret ของเรามีคุณภาพอย่างไรนะครับหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับใช้แล้วมีประสิทธิภาพขนาดไหนอันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านหลายๆคนที่ได้ใช้เนี่ยได้สัมผัสไปแล้ว ก็สำหรับวันนี้ครับนี่ฮะ เช่นเช่นเดิมครับ Clitoria Secret วันนี้เป็นตัว เวอร์ชันสองครับ เราต้องพูดอย่างนี้ฮะหลายๆท่านก็ได้ได้ถามผมมาว่าเอ๊ะ แชมพูตัวแรกเนี่ยมันเป็นสูตร ทู in วัน อยู่แล้วนะครับก็คือมีแชมพูกับครีมนวดผสมกันนะฮะมันใช้ตัวเดียวพอไหมผมขอยกตัวอย่างแบบนี้นะครับเป็นลักษณะว่าเหมือนคนเรียนหนังสือเก่งอะครับถ้าเรียนหนังสือ สามจุดศูนย์ศูนย์ นี่ดีไหม ดีแล้วนะถือว่าเรียนดีแล้วอ่า ตัวทรีทเมนต์ของเราเนี่ย Super Hair Treatment เราเนี่ย ถ้าได้ใช้แล้วเนี่ยมันเหมือนได้เรียนเกรดนิยมอะเปรียบเทียบคือเรียนเก่งขึ้นไปอีกนะครับก็คือคือดีมันดีอยู่แล้วแล้วพอใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปจะดียิ่งขึ้นคุณสมบัติเด่นของเรานะครับ Clitoria Secret นะครับแน่นอนครับตัวแชมพูเนี่ยจะเป็นเรื่องของอ่าไม่คันไม่แคร์ไม่ร่วงนี่คือคอนเซ็ปต์ของเรานะครับผมแต่ถ้าเป็นทรีทเมนต์เนี่ยเราจะเสริมในเรื่องของ เอ่อเส้นผมที่ไม่ขาดง่ายไม่ร่วงด้วยไม่ขาดง่ายด้วยแล้วก็จะรักษาสภาพเส้นผมให้นุ่มขึ้นไปอีกนะฮะโดยโดยเฉพาะ ผู้ที่ทำสีผมดัดผมหรือผมแห้งแตกปลายอันนี้ผมรับรองได้เลยว่าว่าดีมากๆแต่ก็อย่างว่าครับคือในฐานะเจ้าของแบรนด์นะฮะเราก็ดูเหมือนพูด อวยตัวเองหรือเปล่านี้ผมเลยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วให้คนที่จะตอบได้ดีที่สุดนะครับคนที่จะให้ผลลัพธ์ให้ ให้ให้ feedback ที่ดีที่สุดกับเราก็คือทุกๆคนเองครับได้ลองใช้นะฮะถ้าลองใช้แล้วเนี่ยก็ก็จะรู้ว่าเออ มันมันมีคุณภาพอย่างไรด้วยยอดขายการันตีจากแชมพูนะครับแชมพูนี่ก็ เอาเป็นว่าหลักแสนขวดนะครับแล้วทรีทเมนต์ครั้งนี้อีกเป็นแสนกระปุกอีกเช่นกันนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นตัวการันตีที่ดีที่สุดนะครับเป็นตัวที่ให้คำตอบที่ดีที่สุดจริงๆนะครับก็คือผลลัพธ์นะครับคุณภาพนะฮะด้วยความที่เป็น natural product ด้วยนะครับเป็นอัญชันเป็นโสมเป็นมะกรูดเป็นมะพร้าวนะฮะจะไม่เป็นอันตรายต่อหนังศีรษะเลยนะครับไม่คันจริงไม่แคร์จริงไม่ร่วงจริง มีช่องทางนะครับก็มีทาง Facebook นะครับผม ทางชวลิตตันติสุวรรณานะครับ C H A V A L I T เว้นวรรคนะครับแล้วก็ T A N T I S U W A N N A ครับก็คือชื่อของผมเองนะครับทาง Facebook แล้วก็จริงๆแล้วก็สามารถติดต่อได้โดยตรงจากการที่มีทั้งฝากร้านมีทั้ง ทางแม่ทีมเราก็มีโพสต์อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับ ติดต่อง่ายครับช่องทางเข้าง่ายครับ
ดีมากๆเลยค่ะ คือโบเนี่ยขายของมานานแล้ว แล้วคือเราเคยผ่านมาหลาย ๆ แบรนด์การที่วันนี้เรามาอยู่
ค่ะ
Clitoria Secret เราได้เจอบอสคนนี้คือแบบบอกตามบอกตามตรงจากใจเลยว่าบอสคนนี้สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ ง่าย ๆ เลยนะคะ ถ้าอยากเป็นทีมเดียวกับโบนะคะ เข้ามาสมัครเริ่มต้นที่ สิบ ชุดแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ
ทางทีมเราเนี่ยมีทุกอย่าง support ให้พร้อมเลยนะคะ เพราะว่าแบรนด์เนี่ย support พวกเรามาหมดแล้ว ขอแค่คุณตั้งใจในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ยุคโควิด ใครๆก็อยากมีรายได้พิเศษเพิ่มเติม ทักเข้ามาลงทุนน้อยกำไรดีแน่นอนค่ะ
ค่ะ
พิงแพรอัครกิจโสพลค่ะ
ก็คือสามารถทักมาได้เลย
ใช่ค่ะ
แม่พิงแพรวสอนเองใครขายไม่เป็นสอนให้
ใช่ค่ะ ก็ใครอยากมีรายได้เสริมนะคะ ก็ลองมาเป็นครอบครัวกับเรานะคะ ของ Clitoria Secret ของเราค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าสมัครตัวแทนจำหน่ายนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook ของคุณเชษฐ์ชวลิตได้เลยนะคะ